คืออาวุธสำคัญ อย่าลืมว่าคสช.ไม่สามารถปิด Facebook ได้ เข้ามาอาจจะเข้ามาตรวจสอบได้หรือเข้ามาอะไรก็ได้ แต่ไม่สามารถปิดได้ นะครับ กรณีของ Facebook ครับ กรณีนะครับในการใช้เนี่ยให้ท่านดำเนินการไปแต่อย่างที่ผมบอกว่า ท่านก็ ถ้าอ่านข้อความกันเสร็จอันไหนที่ไม่เก็บไว้ท่านก็ลบเถอะนะครับลบออกไปไม่เป็นไรหรอกครับมันไม่เสียหายหรอกครับก็ลบออกไปข้อสนทนาที่มันไม่เกิดประโยชน์ท่านก็ลบไปมันจะหนักเครื่องท่านเอง มันจะทำให้เครื่องท่านช้าด้วยแล้วมันจะโหลดนาน กว่าจะโหลดเนี่ยโหลดไม่ขึ้นนะแต่ถ้าท่านลบบ่อยๆมันจะทำให้นะครับไลน์ของท่านมีประสิทธิภาพสูงขึ้นเร็วขึ้นนะครับอันนี้ผมขอเรียนนะฮะไม่งั้นเนี่ยข้อมูลมันก็จะหนักหนักกว่าจะอัปโหลดข้อมูลที่โพสต์กันมาเป็นเดือน2เดือน3เดือนเนี่ยนะฮะแล้วท่านไม่ลบทิ้งเลยเนี่ยมันก็จะหนักนะครับในห้องไลน์ของท่านเองเซิร์ฟเวอร์มันก็จะหนักด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านลบได้เถอะ นะครับก็ลบไป นะมันไม่ได้หนักไม่หนาอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่เราก็เห็นเป็นแนวทางแล้วว่าประยุทธ์จันทร์โอชากลัวคสช.กลัว นะครับก็เข้าทางตีนนะเพราะผมนำเสนอเรื่องนี้นะ ทีนี้อย่างที่ผมบอกฮะมันจะมียุทธวิธีที่มากกว่านั้น เรื่องของสมาร์ทโฟน ผมก็มาคิดกันว่าทำไงเราถึงจะมีสมาร์ทโฟนที่มีอานุภาพและมีประสิทธิภาพ เพราะวันนี้เนี่ยเรานั่งปรึกษาหารือกันนะครับในกลุ่มของกลุ่มพวกผมดีกว่าฮะผมใช้กลุ่มพวกผมนะฮะ คือกลุ่มพวกผมเนี่ย มีด้วยกันหลายคนรวมทั้งแกนนำในต่างจังหวัดนะที่ปรึกษาหารือกันเนี่ย นะครับที่เป็นตัวแท้ๆนะครับตัวจริงๆเจ๋งๆเนี่ยนะครับก็ปรึกษาหารือกัน ว่าทำยังไงเราถึงจะสื่อสารกันได้ ทำยังไงเนี่ยประชาชนถึงจะรับได้ ในที่ประชุมเนี่ยก็ประชุมกันนะครับผมประชุมกันผ่านสกายนะฮะ ก็ปรึกษาหารือกัน เขาก็ถามว่าเราจะหาเทคโนโลยีมาให้ประชาชนแทนวิทยุได้ยังไง อันนี้ในกลุ่มวิทยุที่คุยกันด้วยนะฮะแล้วก็แกนนำว่าจะรับข้อมูลข่าวสารได้ยังไงในเมื่อ ในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยมันมีเฉพาะอยู่ในเมือง แล้วชาวบ้านตามบ้านนอกบ้านนาทำยังไง ประชาชนที่เขาไม่รู้เรื่องรู้ราวจะทำยังไง เราก็เลยบอกถ้างั้นไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราลองไปหา ผลิตนะครับผลิตภัณฑ์ ผลิต สื่อนะครับอิเล็กทรอนิกส์นะครับก็คือ สมาร์ทโฟนที่มันสามารถรองรับนะครับการอัปโหลดข้อมูลได้นะครับเพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนทั้งประเทศเนี่ยนะฮะ ประชาชนที่จะลุกฮือกันขึ้นมาเนี่ยก็ใช้วิธีเดียว วิธีอย่างที่ผมบอกก็คือว่าเอาล่ะเราเซ็ตมาเครื่องละ 2,000 บาท แล้วเราก็จะลงไลน์ลงสกายนะครับลงไว้ให้เพียบพร้อมนะ คือท่านไปแล้วท่านสามารถเปิดได้เลยไปแล้วคลิกแล้วเปิดได้เลย นะครับแต่ละคนแต่ละคนถ้าเกิดใครจะเอาก็โทรศัพท์มาบอก นะครับโดยการส่งไลน์มาว่าคนนี้เอาบอกเบอร์โทรมานะครับเราก็จะสมัครให้อะไรให้นะครับให้เจ้าหน้าที่ของเราสมัครให้ เมื่อสมัครให้เสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็ส่งเครื่องให้ท่าน เพื่อท่านเปิดไปท่านก็รู้ password ท่านก็เข้าของท่านได้ก็จบฮะ ทีนี้ท่านก็จะเข้าฟังได้ตลอดเวลา นะครับไปไหนมาไหนก็เอาหูฟังเสียบนะครับก็สามารถฟังรายการทุกรายการได้ แล้วก็รู้ทุกความเคลื่อนไหวของฝ่ายเรา เพราะประชาชนฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ยนะฮะทุกคนเนี่ยวันนี้ไม่ดูฟรีทีวีแล้ว ไม่มีใครดูเลยครับเท่าที่ผมถามคือเบื่อเอือม เซ็งไม่ดูฟรีทีวี ก็ไปแสวงหาคลิปต่างๆอยู่ใน YouTube บ้างแต่ทีนี้มันลำบากนะ ชาวบ้านร้านตลาดทั้งหลายเนี่ยบางทีไม่เคยใช้เทคโนโลยี นะครับสมาร์ทโฟนเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงกูอยากจะได้ไลน์กูอยากจะได้ Facebook กูอยากจะได้นู่นจะไปซื้อโน้ตบุ๊กแม่งก็แพง พกไปทำงานก็ไม่ได้เอาตั้งไว้แต่ที่บ้านอย่างเดียว จะทำอะไรก็ทำไม่ได้ อึดอัดใจฮะทำไงท่านก็ต้องนั่นฮะอย่างที่ผมบอกฮะท่านเก็บเงิน 2,000 นะครับ 2,000 บาท นะครับตั้งใจไว้เลยว่าเดี๋ยวกูจะซื้อสิ้นเดือนนี้ก็ได้ฮะท่านตั้งใจไว้เลยสิ้นเดือนนี้กูจะซื้อ สมาร์ทโฟน นี่คืออาวุธในการต่อสู้ อาวุธอันทรงประสิทธิภาพในการต่อสู้เมื่อก่อนเนี่ยเรามีอะไรครับมีวิทยุ ตอนนี้วิทยุเราถูกปิด แต่มันไม่สามารถปิดวิทยุออนไลน์ได้ มันไม่สามารถที่จะมาค้น เครื่องสมาร์ทโฟนของเราได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ใช้ตรงนี้แหละครับ เป็นมาตรการในการต่อสู้ เป็นอาวุธในการต่อสู้เหมือนอาจารย์สุรชัยสดานั้นพูดแหละ คือใช้สมาร์ทโฟน คืออาจารย์สุรชัยสดานั้นไม่ได้ระบุออกมาผมก็ระบุว่านี่คือสมาร์ทโฟน นี่แหละครับคืออาวุธทรงประสิทธิภาพ ท่านก็ใช้อันนี้เผยแพร่กันออกไป ผมก็จะรับหน้าที่นะครับในการหา นะครับ สื่อนะครับที่ท่านจะรับของผมเนี่ยเป็นภาคส่งท่านเป็นภาครับเนี่ย ผมก็จะพยายามหาภาครับมาให้ท่าน นะครับ ก็จะได้ นะครับเดินไปด้วยกัน แล้วก็สู้ไปด้วยกัน อันนี้ก็คือ ภาพรวมนะครับของวิธีในการสู้นะครับในเบื้องต้น นะครับก็คือ ผมขอเน้นย้ำและอธิบายอีกครั้งหนึ่งมันมีความจำเป็นครับเพราะว่ามันต้องใช้ระบบปฏิบัติการก็คือสมาร์ทโฟนมันจะต้องมี CPU ที่สามารถนะครับที่สามารถที่จะ run นะครับ run คลิป นะครับซึ่งเป็นไฟล์ media ได้ครับต้องใช้สมาร์ทโฟนใช้โทรศัพท์ธรรมดาไม่ได้ หรือใช้คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะหรือใช้โน้ตบุ๊กเนี่ยได้ นะครับหรือว่า แท็บเล็ตได้ นะฮะ แต่ถ้าเป็นโทรศัพท์ที่ใช้โทรไปโทรมาแล้วก็มี ไม่ใช่มี 3G มันก็จะไม่มีประสิทธิภาพไม่มี CPU ประมวลผลเนี่ยมันก็จะฟังคลิปฟังอะไรลำบาก สิ่งที่จะทำได้อย่างที่ผมบอก คือหาสมาร์ทโฟนมา ทีนี้ไอ้สมาร์ทโฟนเนี่ยจะไปซื้อสุ่มสี่สุ่มห้าเนี่ยมันก็ไม่ได้อีกอะบางทีได้ของดีไม่ดีเพราะท่านไม่รู้สเปคไงครับว่าอันไหนมันรับได้อันไหนมันรับไม่ได้ เนี่ยปัญหามันก็อยู่ตรงนี้ครับ ถ้ารับไม่ได้ทำยังไง นะครับเราก็ไม่รู้ใช่ไหมทางเดียวเท่านั้นนะครับพี่น้องประชาชนที่ไม่ค่อยจะมีความเชี่ยวชาญทางด้าน สื่ออิเล็กทรอนิกส์แบบนี้ฮะ เราก็จะเป็นคนเซตให้ท่านเอง นะครับเอาที่สามารถฟังได้เพราะพวกผมเนี่ยนะครับในฐานะผู้ส่งเนี่ย นะครับผู้ส่งเสียงออกไปเนี่ยนะครับส่งสื่อออกไปเนี่ยผมก็ต้องการให้ท่านรับให้ได้ รับเนี่ยมันรับได้ทุกอันนะเหมือนเรามีจานดาวเทียมอะพูดง่ายๆเหมือนกับเรามีจานดาวเทียมเลยครับตอนนี้ 2,000 บาทนะก็มีจานดาวเทียมฟังสถานีวิทยุไหนก็ได้แล้ว นะครับที่จัดทางออนไลน์ขอเพียงท่านมีอยู่2อย่าง1มีสมาร์ทโฟน2ท่านมีอินเทอร์เน็ต หรือ Wi-Fi ได้ทั้งนั้นครับ นะครับก็เนี่ยครับให้ท่านไปช่วยบอกต่อๆกันนะครับแล้วก็สั่งจองมา ตอนนี้ก็มีกลุ่มที่ไทยก็สั่งจองมาแล้ว แล้วก็อีกหลายๆคนนะครับก็สั่งจองมาประมาณได้ประมาณ 30-40 เครื่องละ นะครับ เดี๋ยวผมก็เมื่อลงโปรแกรมลงอะไรเสร็จเรียบร้อยลงแอปพลิเคชันซึ่งท่านบอกว่ากูจะลงแอปพลิเคชันยังไงกูจะโหลดยังไงกูจะเอามายังไงคือท่านจะไม่รู้ อีกทางนึงคือท่านไป ที่ร้านนะครับขายเครื่องขายโทรศัพท์แล้วท่านถึงจะรู้นะฮะ ผมก็เรียนทุกท่านไว้อย่างนี้แล้วกันนะฮะนะครับ ก็ ในเบื้องต้นเนี่ยนะฮะ ในเบื้องต้นเนี่ย เราไม่มีเวลา แล้วเรากว่าเราจะไปแสวงหาเครื่องให้ได้ 2,000 เนี่ยคงยากครับอันนี้ก็ทำกันแบบ เอาเพื่อให้รับสื่อให้ได้แล้วกันนะฮะ ก็เรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนนะฮะว่าให้ทำร่วมกันแบบนี้นะครับเอาละฮะ ทีนี้ก็มาถึง การที่เราจะ ก้าวเดิน นะครับในการที่เราจะ ปฏิบัติการต่อนะครับ เอาขั้นแรกไปแล้วขั้นที่สองเนี่ยฮะ เมื่อท่านฟังคลิปต่างๆแล้ว นะครับเมื่อท่านฟังคลิปต่างๆแล้วเนี่ยให้ท่านเอาไปวิเคราะห์ อันไหนที่มีประโยชน์ท่านส่งต่อ อันไหนที่ดูแล้วว่าโอเคไม่มีปัญหาหรือไม่เป็นภัย อะไรมากนักท่านก็ส่งต่อเลย นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นข้อดีครับ ท่านก็จะสามารถทำงานได้แล้วก็ส่งต่อครับตอนนี้ทำอะไรครับ เนี่ยผมขอบคุณคนในกลุ่มผมมากเลยนะฮะ วันนี้ก็ช่วยกันพูดเกี่ยวกับเรื่อง การขอให้ เสรีไทยเนี่ยนะครับเปิด บัญชีในการต่อสู้ ไม่ใช่เฉพาะอาจารย์สุรชัยนะครับไม่ใช่เฉพาะเสรีไทยนะครับอาจารย์สุรชัยแซ่ด่านก็ต้องทำนะครับเพราะว่าเราแยกเป็นบู๊กับบุญ บุญเนี่ยก็คือเสรีไทย องค์รวมทั้งหมดเนี่ยนะฮะองค์คาพยพทั้งหมดเนี่ย จะไปรวมศูนย์อยู่ที่เสรีไทย ทีนี้ฝ่ายบู๊ฮะ ฝ่ายบู๊คือฝ่ายปฏิบัติการ ฝ่ายปฏิบัติการเนี่ยต้องยกให้อาจารย์สุรชัยแซ่ด่านเพราะว่าท่านมีความเชี่ยวชาญมากกว่าคนอื่น มากกว่าใครทุกคนนะ ที่อยู่ในกระบวนการต่อสู้ขณะนี้อาจารย์สุรชัยแซ่ด่านจึงมีความเหมาะสมที่สุด นะครับ ที่จะบู๊ ทีนี้การบู๊ของอาจารย์สุรชัยแซ่ด่านเนี่ยนะครับไม่ใช่บู๊จับปืนไปยิงมันอย่างเดียวนะฮะ ต้องเริ่มปฏิบัติกันก่อน นะครับต้องเริ่มวางงานกันก่อนอาจารย์สุรชัยแซ่ด่านก็ต้องมีแขนมีขามีมือมีตีนนะ ท่านจะไปทำคนเดียวได้ไงฮะเมื่ออายุท่านมากขนาดนี้แล้ว แต่เอาแนวคิดมา วันนี้เนี่ยผมจับสองประเด็นนะฮะ แต่สิ่งที่ผมได้ประโยชน์มากที่สุดก็คืออะไรครับก็คือว่าแนวความคิดสภาภาคประชาชนเนี่ย มันจะเกิดได้ผมก็สามารถบอกประชาชนได้ แต่ถ้าหากเราจะมาขัดแย้งกันทุกอย่างเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ครับเราต้องเดินด้วยกันอันไหนดีก็เอามาอันไหนไม่ดีก็เอาวางไว้ คบกันในสิ่งที่คุยกันรู้เรื่อง ไม่ต้องคบกันในสิ่งที่คุยกันไม่รู้เรื่องก็ไม่ต้องพูดกันนะ คุณไม่ชอบให้ผมพูดอย่างนี้ผมก็ไม่พูด ผมไม่ชอบให้คุณพูดอย่างนี้ก็ไม่พูดกันก็แค่นั้นเอง ก็คือเจอกันในส่วนที่คุยกันได้ <coughs> และเข้าใจกันได้นี่ถือว่าเป็นประชาธิปไตยนะฮะ บางคนนี่ก็ยังไม่เข้าใจนะครับ บางคนนี่ยังไม่เข้าใจคำว่าประชาธิปไตยเลยแม้กระทั่งขณะนี้ก็ยังไม่รู้ฮะ คือประชาธิปไตยต้องสามารถแสดงออกได้ต้องนำเสนอได้ ไม่ใช่พอนำเสนอไปโอ้โหมึงไม่ดีไอ้เหี้ยนี่มึงเลวไอ้เหี้ยนี่มึงเป็นเด็กเมื่อวานซืนหรืออะไรต่างๆนั้นไม่ใช่นะฮะประชาธิปไตยคุณต้องเข้าใจคำว่าประชาธิปไตยก่อนคือการเป็นเสรีในความคิดนะ การเสรีในความคิดนะครับเราอยู่ในโลกเสรีนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมนำเสนอในโลกเสรีแต่ว่าสิ่งที่ผมนำเสนอเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่เลวร้ายนะฮะ มันเป็นสิ่งที่ประชาชนฟังแล้วประชาชนได้มองเห็น อย่างที่ผมยกตัวอย่างว่าทำไมถึงต้องมีการระดมเงินทุน นะครับให้เสรีไทยเพราะอะไร เพราะมันเป็นการสร้างกระแสกดดันนะ แล้วมันคำทิศคำทางที่ถูกต้อง หรือมันจะขยับอะไรเนี่ยมันจะมองเห็นเป็นภาพ ผมก็เข้าใจว่าวันนี้ในกลุ่มเล็กๆเนี่ยไม่กี่คนเนี่ยนะครับก็เริ่มขยับกันแล้วผมภูมิใจนะฮะ ที่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยประชาชนที่ เราฟังด้วยกันเนี่ยก็คุยกัน หลายคนนะครับ ไลน์มาหาผมโทรไลน์มาหาผม เห็นด้วย แล้วก็ถามว่าพี่หนุ่มจะทำยังไง คุณก็ต้องไปกดดันนะครับองค์กรเสรีไทยให้เปิดบัญชีคุณก็ต้องไปกดดันอาจารย์สุรชัยแซ่ด่านให้เปิดบัญชีผมกดดันไม่ได้ ผมแค่นำเสนอวิธี ก็อยู่ที่อยู่ยังไงก็ว่าก็สร้างกระแสถ้าสร้างกระแสได้เสรีไทยทำก็จบ นะครับ ทีนี้มันจะเห็นหน้าเห็นหลัง เมื่อมันเห็นหน้าเห็นหลังเนี่ยนะครับประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยมันไม่มีเครดิตครับเพราะมันใช้วิธีปล้นเอาเงินอย่างเดียวคือถลุงเงินอย่างเดียวแต่ของเราบริจาคในการต่อสู้ ใจมันได้พลังมันได้ อามาตย์เองก็ต้องผวาทั้งหมดนะฮะ เพราะว่าประชาชนเป็นผู้บริโภค เมื่อเรานับหนึ่งได้แล้วรวบรวมเงินบริจาคได้แล้ว เสรีไทยประกาศมาว่าบอยคอตสินค้าดังต่อไปนี้ทุกคนปฏิบัติร่วมกันทันที บอยคอตแบงค์ไทยพาณิชย์ บอยคอตแบงค์กรุงเทพ บอยคอตครับ บอยคอตเซเว่นอีเลฟเว่น บอยคอตสินค้าที่เป็นของอำมาตย์ทั้งหมด นี่คืออันดับแรกนะเมื่อประชาชนให้ความร่วมไม้ร่วมมือเราจะประเมินสถานการณ์ออกเมื่อประเมินสถานการณ์ออกใช้วิธีไหนบอยคอต คือ ถอนเงินออกจากแบงก์ไทยพาณิชย์ทั้งหมด ถอนเงินจากแบงก์กรุงเทพทั้งหมด ถอนเงินจากแบงก์ที่เป็นครับของฝ่ายอำมาตย์ทั้งหมด ทีนี้พอมันได้อย่างนี้เสร็จเนี่ยปฏิบัติการต่อไปคืออะไร ไม่จ่ายภาษี ให้คสช.ยกเลิกการจ่ายภาษีเสรีไทยก็จะมั่นใจแล้วเฮ้ยมีประชาชนประมาณ10 ล้านคน10 ล้านคนไม่จ่ายภาษีก็ตายห่านะ หรือ10 ล้านคนกูไม่ไปจ่ายอ่ะ กูไม่จ่ายหนี้ใดๆทั้งสิ้นจนกว่าจะมีประชาธิปไตยอ่ะ ก็กูไม่จ่าย มึงมีอะไรป่ะ ถ้าเริ่มมาตรการกันแบบนี้ฮะเริ่มมาตรการกันแบบนี้เนี่ยนะครับขยับทีละ1 2 3แต่ว่าอันดับแรกต้องได้ก่อนนะ อันดับแรกคือต้องได้ก่อนนะ ก็คือเรื่องของอะไรฮะเรื่องของการบริจาคก่อน ไม่ใช่บริจาคผมพูดผิดคือการสมทบในการต่อสู้ก่อน เมื่อมันเห็นยอด แล้วยอดมันวิ่งตลอด อามาตย์แม่งจะกลัวแล้วครับทีเนี้ยข้าราชการก็กลัว ประชาชนมีอิทธิพลจากจำนวนเงินนี่แหละฮะ นี่คือการเอาอำนาจมาใช้ไง คือการเอาอำนาจมาใช้ ให้ถูกวิธีเอาอำนาจประชาชนมาใช้ให้ถูกวิธีตอนแรกคือใช้อำนาจพลังของประชาชน ในการระดมทุน เมื่อได้เสร็จก็คืออย่างที่ผมบอกนะฮะ ไม่จ่ายภาษีไม่จ่ายค่าน้ำค่าไฟ ไม่จ่ายเลย10 ล้านคนเมื่อเรามีปริมาณแล้วเนี่ยเราเช็คกันได้ จากเงินโอนบัญชีเข้ามาคนละร้อยคนละร้อยคนละร้อย ใครจะโอนหมื่นโอนแสนหนึ่งก็มีค่าหนึ่งเหมือนกันนะ เราก็จะรู้ว่ามีคนเท่าไหร่ สมมติว่าประชาชนเนี่ยครับเกิดบ้าขึ้นมาเกิดแบบกูบ้าเลือดแล้วกูเกลียดคสช. 10 ล้านคนมา